แชะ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  เมื่อกี้เราก็แหกไปแล้วด้วยนี่แหกแล้วหมูสับรัสเซียแหกไป เราจะได้ ว้าวว้าวว้าวได้มาแล้วครับสีเหลืองสั่งสีเหลือง2ใส่กล่องมากดีสีชมพู1แต่แล้วว่าจะเอา สีอันสีชมพู2สีเหลือง2นะครับก็รวมประมาณ100แต่นี่ประมาณ75 บาทถูก หูฟังชิ้นละ25 บาทนะครับส่วนลด ที่ไม่เอาสีเพราะว่าไม่มีตังค์ครับมีตังค์75 บาทพอดีเลย เมื่อกี้เพิ่งที่ ไปซื้อพริกมาพริกสด ตำส้มตำกินกับทอดไข่ ใส่หมูนิดๆหมูเยอะซะด้วย
Okay.
ใบอะไรวะเนี่ย ห้วยใบยังวะ ตายตาย ใบอะไรวะเนี่ยโอ้ ดูเองครับใบอะไร โอ้โหครับ เดี๋ยวใส่หูฟังดูหนังดูทีวีแล้วครับทีนี้เราเจอกันใหม่ครับเริ่มที่ต่อไปครับกับเป้ จุ๊ ON TOUR เจ้าสวนแตง
สอดสร้อยมาลา แหวกม่านใส่ย้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจบ่น้อยแดนดงดอกสร้อย อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตข้ามเมืองบุญเมืองธรรม แต่ เนอ